วันนี้เรามาดูขบวนพาเหรดสวยๆของกิจกรรม เมาลิดสัมพันธ์ตำบลปาเสมัดนะครับ ชอบขบวนพาเหรดของหมู่บ้านไหนเรามาร่วมเชียร์กันได้เลยนะครับช่วยกันเม้นใต้คลิปก็ได้นะครับชอบหมู่ไหนนะครับ เริ่มต้นด้วยเจ้าภาพนะครับเทศบาลตำบลปาเสมัดครับ ขอบคุณคณะคุณครูและเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านตระมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสองที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ
เมอร์บาหมู่สี่นะครับเป็นของกำนันของเรานะครับอ๋อท่านกำนันนำขบวนเลยนะครับวันนี้
ขบวนพาเหรดของบ้านเมอบาหมู่ที่สี่นะครับตำบลปาเสมัดนะครับดูครับสวยไหมครับ ชุดแดงนำหน้าเลยนะครับวันนี้บ้านมือบานะครับหมู่ที่สี่ครับ
ตาวกาลีแบบปลาของเรามีทุกปีไม่พลาดไม่พลาดอ่านี่แบบปลาของเรานะครับ ย่อ
ลำดับต่อไปก็เป็นหมู่ที่แปดบ้านลูโบซามานะครับ ของหมู่ที่แปดสำหรับปีนี้เขาเรียกว่ามีจุดเด่นหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกาย ของนายพราน รวมทั้งความสวยงามนะครับความยิ่งใหญ่ของขบวนแห่ของหมู่แปดปีนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ หมู่ที่ห้าบ้านน้ำตกครับ วันนี้มีแม่บ้านผู้ใหญ่เป็นคนนำขบวนเองเลยนะครับ ทีมนี้ก็ไม่ยอมเช่นกันนะครับดูครับ มีดอกไม้เต็มคันรถเลยนะครับการแต่งกายชุดสีแดงเห็นชัดเจนแต่ไกลเลยนะครับ และตามหลังด้วยมวลชนเป็นร้อยคนเลยนะครับ หมู่บ้านต่อไปก็เป็นหมู่สองบ้านเตระนะครับความแตกต่างของหมู่สองในวันนี้ก็คือ ผู้ที่นำขบวนก็เป็นกลุ่มเยาวชนสุภาพบุรุษทั้งนั้นเลยนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ ต่อด้วยแตงโมครึ่งซีก สัญลักษณ์ของการแบ่งปันครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของสาวๆแล้วนะครับ ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับมาร่วมเป็นร้อยกว่าคนเลยนะครับในวันนี้ครับ ขบวนต่อไปก็เป็นของหมู่หนึ่งบ้านสารยอครับ หมู่ที่หกบ้านสารยอออกครับ บ้านสารยอหมู่ที่หกนะครับมีจุดเด่นก็คือสีสันสวยงามเลยนะครับเสื้อผ้าสตรีนะครับ แล้วก็ตามด้วยชุดดำกางร่มด้วยนะครับ อย่างนี้ก็หายร้อนสิครับ หมู่ที่สามบ้านลูโบกงนะครับ หมู่สามก็มีจุดเด่นหลายอย่างนะครับ ธนูธนูใหญ่มากเลยนะครับดูครับโอ้ถ้าโดนดอกนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีว่าวใหญ่อีกต่างหากนะครับ พร้อมทั้งนักข่าวต่างประเทศด้วยนะครับ โอ้สุดยอดนักข่าวต่างประเทศมาสร้างสีสันด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านก็แต่งชุดแดง ตามหลังมาติดๆก็คือหมู่เจ็ดบ้านกัวโลศิรา พวกเราก็ได้เห็นแล้วนะครับขบวนพาเหรดทั้งแปดหมู่บ้าน ใครชอบหมู่บ้านไหนทีมไหนนะครับเม้นมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับสำนักงานเทศบาลตำบลปาเสมัดครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลมาร่วมต้อนรับ กับท่านรองนายกเทศมนตรี ขบวนพาเหรดอันสวยงามและยิ่งใหญ่ในปีนี้ก็ ทยอยเข้าสู่ประตูสำนักงานเทศบาลตำบลปาเสมัดครับ อย่าลืมนะครับท่านใดชอบหมู่บ้านไหนนะครับก็เมนใต้คลิปกันได้เลยนะครับ กิจกรรมเมาลิดสัมพันธ์ของสำนักงานเทศบาลตำบลปาเสมัดก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในแต่ละปีก็จะมีผู้ร่วมโครงการร่วมๆ หนึ่งพัน คน วัตถุประสงค์ก็เพื่อรำลึกถึงเดือนเกิดของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กิจกรรมในวันนี้ก็ได้มีการอ่านชีวประวัติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รวมทั้งได้นำหลักคำสอนของท่านศาสดามุฮัมมัดนำมาปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันให้ถูกตามหลักการศาสนาอิสลาม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีสาระประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ได้รับฟังรับชมด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวหลากหลายมากมายที่มีความน่าสนใจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ช่อง Saifuddin Channel ยังไม่ได้นำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง Saifuddin Channel เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรม หรือว่าเรื่องราวของอาหารการกินในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในอนาคตที่ช่อง Saifuddin Channel จะนำเสนอให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลปาเสมัดกล่าวรายงาน ท่านนายอำเภอสุไหงโกลกเป็นประธานเปิดพิธี ตอนนี้ก็ถึงเวลาฟังการบรรยายธรรม วันนี้มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ได้นำเสนอไม่ครบถ้วนนะครับ ขอขอบคุณมากครับ